สวัสดีครับท่านผู้ชม อากาศหนาวๆ เย็นๆ แบบนี้ถ้าไม่มีอะไรทำกันนะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดช่อง WDB Channel วันนี้นะ ผมจะมารีวิวนี่เลย
Web Shooter คือเหมือนกับเป็นใยสไปเดอร์แมนนะตัวนี้นะ เรามาดูกันว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชุดนี้เราซื้อมาราคาเนี่ย850 บาท มีอะไร นี่นะ สเปรย์เหมือนสเปรย์ฉีดปีใหม่นะครับ ให้มาทั้งหมด 3 สีนะมีแดงเหลืองเขียว กระป๋องพลาสติก บรรจุน้ำเนี่ย และไอตัวนี้ตัวกดที่แบบ ปล่อยอ่ะนี่ก็จะเป็นเหมือนฝาครอบฝาประกอบเวลาหลังจากเราใส่กระป๋องแบบเนี้ยประมาณนี้นะ แต่ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึง แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่มือนี่ แล้วก็ให้ถุงมือมาด้วยข้างนี่ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไง เราประกอบเสร็จแล้วนะ วิธีประกอบง่ายมากเลย ก็คือเนี่ยกระป๋องสีเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ลงมาในนี้ละนี่จะเป็นตัวกดนี่ออกใยออก เราจะแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนเดี๋ยวมาลองดูกันว้า
ฮ่าฮ่าฮ่าสไปเดอร์ออสมาแล้วท่านผู้ชม ฮ่าผมสไปเดอร์ออสมาถึงข้างนอกแล้วนะ เดี๋ยวลองฉีดให้ท่านผู้ชมดูเลย เป็นกระป๋องที่วันปีใหม่อ่ะที่ฉีดโฟมเนี่ยคือจะไม่เลอะมันจะทำความสะอาดได้ เป็นโฟมแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเขาเอาออกได้นี่ มันจะไม่เลอะเทอะจะไม่สกปรกเท่าไหร่นี่
เราลองเล่นไปแล้ว 850 บาทราคานี่เล่นได้สนุก แต่ว่าเปลืองไปหน่อยเพราะว่ากระป๋องเขาเล็กนิดนึง กระป๋องเขาแค่นี้เอง ความจุความอะไรของโฟมเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง WDB Channel ของเรา ย่าได้เวลาไปช่วยโลกแล้ว